พามาดูที่ BNB หน่อยนะครับ BNB ช่วงนี้ขึ้นกระจัดกระจายเลยนะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเพราะว่าการประกาศนะฮะผมมองว่าหลักๆเลยมันคือการประกาศของ Easy Lab นะครับ ที่พยายามจะผลักดันให้เกิด BNB Treasury Company นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับการทำ Bitcoin Treasury Company นะครับ แต่ว่าการทำแบบนี้ได้เนี่ยสินทรัพย์มันต้องมีความแข็งแกร่ง มีความ centralized มีการยอมรับนะจากทั่วโลกนะฮะต้องบอกงั้นเหมือน Bitcoin นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า BNB Treasury ไอ้มุมไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้คอนเซปต์แบบเนี้ยในยาวๆมันจะ work ไหมนะ เราวัดความร่ำรวยของเราเนี่ยเป็น BNB แทน BNB per share มากขึ้นก็ถือว่าใช้ได้อะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นคือความเชื่อว่า BNB มันจะไปต่อยาวๆนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ไปต่อเนี่ย BNB ก็แย่เหมือนกันนะฮะ ส่วนตัวผมมองว่ายาวๆไม่ค่อยดีนะ แต่ให้วิเคราะห์สั้นๆเลยนะฮะสั้นๆเลย การที่ Easy Lab เขาพยายามจะเอา BNB Treasury ทำเอา BNB มาเป็น Treasury Company เนี่ย แน่นอนครับ มันต้องแลกมาด้วยการ จ่ายตังค์เพิ่มนะครับก็ซื้อ BNB เพิ่มนะ ไม่แปลกเลยที่ช่วงนี้ BNB มันจะถูกปั้นให้ all time high ตลอดเวลานะครับอ่ะก็รอดูแล้วกัน moment ที่จะมีการเกิด BNB Treasury จริงๆเนี่ย มันอาจจะไปไกลกว่านี้อีกนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ใบ้หวย แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นไปพูดคุยกันเองอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ล่าสุดสำหรับ BNB นะ แต่ยาวๆผมยังมองว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นสินทรัพย์ที่แข็งแกร่งเหมือน Bitcoin เพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำท่าเดิม Bitcoin มันอาจจะไม่ได้นะครับ เพื่อนๆคิดยังไงก็ลองพิมพ์มาได้นะครับ